พอดี
ทูช็อปสวัสดีครับคุณลูกค้าใช้บริการด้านไหนดีครับเป็นติดตั้งอินเทอร์เน็ตบ้านหรือว่าสมาร์ทโฟนดีครับ
พอดีจะมาดูโทรศัพท์ให้คุณพ่ออะค่ะ
อ๋อมาดูโทรศัพท์ใช่ไหมครับตอนนี้คุณลูกค้าดูสมาร์ทโฟนรุ่นไหนมาเป็นพิเศษไหมครับ
ยังไม่ได้ดูเลยค่ะแต่ว่าแบบเน้นไม่แพงมากอะพี่เพราะว่าคนแก่ใช้อะค่ะแต่ว่าโทรเยอะๆนะคะ
อ๋ออันนี้อ่าขออนุญาตสอบถามนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมนิดนึงคุณลูกค้านะครับอ่าเล่นหนักไหมครับดูหนังฟังเพลงหรือว่าเน้นเล่นเกมเป็นพิเศษไหมถ่ายรูปเป็นพิเศษไหมครับ
อ่า อ๋อไม่ค่อยเท่าไหร่อะค่ะแต่ว่าแบบส่วนมากจะโทรมากกว่าอะค่ะ
โอ้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าขออนุญาตสอบถามเพิ่มเติมนะครับคุณลูกค้าใช้ซิมของเครือข่ายไหนครับตอนนี้
ตอนนี้ใช้ทูค่ะแต่ก็เป็นเป็นแบบเติมเงินนะคะมีโปรแนะนำไหมคะ
อ๋อเป็นในรูปแบบ เติมเงินใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ถ้าเป็นเติมเงินนะครับ ก็จะมีเป็นตัวนะครับ Oppo เอ สิบสอง นะครับที่ร่วมรายการเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนอยู่นะครับ
อันนี้รับเครื่องเท่าไหร่คะ
ตอนนี้สมาร์ทโฟนเครื่องนี้รับเครื่องภายในราคานะครับ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสี่ บาทครับคุณลูกค้าลองใช้งานลองดูตัวเครื่องก่อนได้นะครับ
อืม หน้าจอเท่าไหร่คะนี่
ตัวนี้หน้าจอ หกจุดยี่สิบสอง นิ้วครับลูกค้า
อ๋อแบตแบตอึดไหมคะเพราะว่าเน้นเน้นอยากได้แบบว่าแบตอึดๆอะค่ะ
แบตตัวนี้อ่าแบตเตอรี่ให้มาถึง สี่พันสองร้อยสามสิบ มิลลิแอมป์เลยทีเดียวครับ
อืม โอเคค่ะรับเครื่องเท่าไหร่คะรุ่นนี้
ตัวนี้รับเครื่องนะครับอยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับ ห้าร้อยสามสิบสี่ บาทครับ
อ๋ออันนี้คือคือ เป็นเปิดเบอร์เหรอคะหรือว่ายังไงคะ
อ่าก็คือเปลี่ยนจากเติมเงินนะครับเป็นรายเดือนของเบอร์เดิมของคุณลูกค้าครับ
อ๋อ อ๋อได้ได้มีกี่สีคะอันนี้
ตัวนี้มีสองสีครับ จะเป็นสีเงินแล้วก็สีน้ำเงินครับ จะเป็นสีใหม่ครับ
อ๋องั้นงั้นเดี๋ยวเอาตัวนี้เลยก็ได้ค่ะอยากได้เป็นสีน้ำเงินนะคะ
ได้ครับอ่าขออนุญาตแจ้งเพิ่มเติมนะครับสมาร์ทโฟนเครื่องนี้นะครับ จะใช้งานพร้อมกับโปรโมชั่นนะครับซุปเปอร์คุ้มนะครับห้าร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับลูกค้า
อืม
แล้วก็ราคานี้ยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะได้โทรนะครับนอกข่ายอยู่ที่ หกร้อย นาทีนะครับ แล้วก็พร้อมกับอินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตนะครับอยู่ที่
อ๋อ
สี่สิบ จิกนะครับลูกค้า
อ่า
ครับ แล้วก็
อืม
อ่าขออนุญาตนิดนึงนะครับลูกค้าสนใจติดฟิล์มกระจกไปด้วยไหมครับ
ฟิล์มกระจกเท่าไหร่คะ
ตอนนี้ปกติแล้วที่ช็อปของเรานะครับ ราคาฟิล์มจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ แต่จากโปรโมชั่นครับลดอยู่เหลือเพียง
อืม
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทครับ
อ๋อติดไปด้วยเลยก็ได้ค่ะ
ติดไปด้วยเลยนะครับขออนุญาต
ค่ะเดี๋ยวอันอันนี้พี่เออมันติดสัญญารายเดือนกี่ปีอะคะอันนี้
ตอนนี้ติดสัญญาหนึ่งปีครับคุณลูกค้า
อ๋อถ้าถ้าครบปีแล้วมันใช้ซิมอื่นได้ไหมคะ
ตอนนี้ถ้าหากครบหนึ่งปีแล้ว เครื่องตัวนี้จะสามารถใช้เฉพาะซิมทรูได้ครับอย่างคุณลูกค้าใช้ซิมทรูอยู่แล้วอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็คือไม่มีปัญหาในการใช้งานเลยครับ
อ๋อค่ะค่ะได้ค่ะ
รับลูกค้ารับเป็นตัวนี้นะคะ
ได้ค่ะแล้วเป็นตัวรุ่นนี้เลยค่ะ
ตัวนี้จะเป็นครับจะเป็น Oppo เอ สิบสอง นะครับ คุณลูกค้ารับเป็นสีน้ำเงินนะครับ
ค่ะ
จะใช้งานนะครับ พร้อมกับโปรโมชั่นนะครับซุปเปอร์คุ้มนะครับ ห้าร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับ
ค่ะ
คุณลูกค้านะครับจะได้รับอินเทอร์เน็ตอยู่ที่สิบจิก สี่สิบ จิกนะครับโทรฟรีในทรูแล้วก็นอกเครือข่ายที่ หกร้อย นาทีนะครับ
อ๋อได้ได้
ตัวนี้บวกกับค่าฟิล์ม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รวมเบ็ดเสร็จรับอยู่ที่ หนึ่งพันนะครับเจ็ดร้อยสิบสามบาทนะครับ
โอเคค่ะ
ครับตัวนี้ขออนุญาตสอบถามนิดนึงคุณลูกค้ามีอ่า Gmail หรือยังครับ
มีแล้วค่ะ
มีแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
อันนี้เดี๋ยวพนักงานนะครับขออนุญาตติดตั้งแอปพลิเคชันเพิ่มเติมให้คุณลูกค้านะครับ
อะไรบ้างคะ
ตัวนี้จะเป็นแอป True Money Wallet นะครับ แล้วก็ True ไอ ดี แล้วก็เป็นอ่า True iService นะครับ จะไว้สำหรับเช็คค่าบริการรายเดือนของคุณลูกค้าครับ แล้วก็เป็นดูหนังฟังเพลงครับ
อ๋อ อ๋อได้ได้ค่ะดีเลยค่ะ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวคุณลูกค้ารอสักครู่นะครับ
ค่ะ
อ่าวันนี้เรียบร้อยนะครับคุณลูกค้า
ค่ะ
ถ้าหากคุณลูกค้านะครับมีปัญหาหรือว่าเกิดปัญหาอะไรอยากสอบถามเพิ่มเติมนะคะ สามารถเข้ามาติดต่อพนักงาน True Shop ของเราได้นะครับ
อืมอันนี้มีประกันอะไรบ้างไหมคะ
ตอนนี้มีประกันให้หนึ่งปีนะครับคุณลูกค้าเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้ภายในเจ็ดวัน
อ๋ อ
ถ้าเกิดปัญหาเกี่ยวกับระบบซอฟต์แวร์นะครับ
อ๋อค่ะ
แต่ถ้าทำตกน้ำหน้าจอแตกมาก็คือหมดอ่าหลุดประกันทันทีนะครับ
อ๋อโอเคค่ะ
ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ
จ้า ค่ะขอบคุณค่ะ